สงครามในยูเครนขณะนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับกำลังพลทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างมากนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นานาชนิด ทั้งจรวดต่อสู้รถถัง จรวดต่อสู้อากาศยานที่โลกตะวันตกส่งไปให้ยูเครน ก็ถูกกองทัพรัสเซียยึดเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ขบวนลำเลียงและขบวนรถถังของรัสเซียก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรง จนปรากฏให้เห็นซากอยู่เกลื่อนกลาดตามเส้นทางต่างๆ เช่นเดียวกับยูเครนที่สูญเสียรถถัง ยานเกราะ กำลังพล และยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมาก ยุทโธปกรณ์บางส่วนนั้นถูกยึดได้ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมๆกับเมืองต่างๆของยูเครนก็กำลังถูกโจมตีบอบช้ำอย่างหนัก แต่ดูเหมือนชาวยูเครนจะสู้ไม่ถอย และสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียที่มีศักยภาพทางทหารเหนือกว่าอย่างมาก แม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่การประวิงเวลาก็ตาม เพราะเวลานี้กองทัพรัสเซียได้ปิดล้อมเมืองสำคัญต่างๆของยูเครนไว้เกือบทุกด้านแล้ววันนี้เราจะนำท่านไปดูยุทโธปกรณ์สำคัญบางส่วนของกองทัพรัสเซียที่ถูกส่งเข้าไปทำการรบในยูเครน เริ่มต้นกันที่เฮลิคอปเตอร์กันก่อนนะครับ นี่คือเฮลิคอปเตอร์แบบ Kamov Ka-52 Alligator เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีบทบาทอย่างมาก มันเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีภาคพื้นดินแบบ 2 ที่นั่งที่มีแผนแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์แบบ Ka-50 ในภาพนะครับจะเห็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น Ka-52 กำลังโจมตีรถถังของยูเครนจนได้รับความเสียหายแต่การรบก็เปรียบเสมือนการสาดน้ำใส่กัน ที่ต่างฝ่ายต่างก็จะเปียกปอนด้วยกันทั้งคู่ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกยิงตกโดยจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่าของยูเครน เมื่อวันที่ 2 มีนาคม และวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 12 มีนาคมนั้น เฮลิคอปเตอร์แบบ Ka-52 หมายเลข RF 13409 ถูกยิงตกในพื้นที่ใกล้กับเคอร์ซอน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตี 2 ที่นั่ง สามารถติดปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมกับจรวดต่อสู้รถถังได้หลากหลายชนิด จนได้รับฉายาว่าผู้พิฆาตรถถัง รวมทั้งยังสามารถติดจรวดนำวิถีต่อสู้อากาศยาน และต่อสู้เฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วย มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะบินไกล 460 กิโลเมตร เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่อมาครับคือเฮลิคอปเตอร์รุ่น Mi-8 หรือ Mi-8 ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการลำเลียงกำลังพลของรัสเซียเข้าสู่พื้นที่ต่างๆของยูเครน เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพต่างๆทั่วโลกสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการไกล 495 กิโลเมตร มีเพดานบินสูง 5,000 เมตร สามารถบรรทุกอาวุธได้หนัก 4,000 กิโลกรัม เฮลิคอปเตอร์แบบต่อมาครับคือแบบ Mi-24 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีสนับสนุนภาคพื้นดิน หรือที่เรียกกันว่า gunship ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแบบหนึ่งของรัสเซีย มีประวัติการรบมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ในอัฟกานิสถาน ยุคสหภาพโซเวียต ส่งกำลังบุกเข้าไปแล้วก็ในสงครามอิรักอิหร่าน เรื่อยมาจนถึงสงครามในซีเรีย สงครามระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจาน เฮลิคอปเตอร์ Mi-24 มีหลากหลายรุ่น และได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มันทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 450 กิโลเมตร มีเพดานบินสูงถึง 4,900 เมตร ติดอาวุธได้หลากหลาย ทั้งปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตร 30 มิลลิเมตร จรวดต่อสู้รถถัง ทั้งนำวิถีและไม่นำวิถี รวมทั้งยังสามารถบรรทุกระเบิดขนาดต่างๆ รวมน้ำหนักอาวุธที่บรรทุกได้ถึง 3,500 กิโลกรัม คราวนี้เรามาดูเครื่องบินปีกนิ่งกันบ้างครับ เครื่องบินไอพ่นโจมตีภาคพื้นดินแบบแรกก็คือ เครื่องบินแบบ Su-25 เป็นเครื่องบินที่ใช้ในกองทัพรัสเซียมาอย่างยาวนาน เครื่องบิน Su-25 ส่วนใหญ่ถูกส่งเข้ามาเตรียมพร้อมก่อนการรุกเข้าสู่ยูเครน โดยรวมพลอยู่ที่เบลารุส และเข้าโจมตียูเครนจากทางทิศเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องบินรุ่นนี้ทำความเร็วได้ 975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะบินไกลประมาณ 1,000 กิโลเมตร มีขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธนานาชนิด เช่น ปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตร หรือปืนขนาด 23 มิลลิเมตร 2 กระบอกคู่แบบ GHS 23 และสามารถบรรทุกระเบิดขนาดต่างๆ ทั้งขนาด 500 กิโลกรัม และ 250 กิโลกรัม และก็สามารถบรรทุกจรวดต่อสู้รถถัง จรวดต่อสู้อากาศยานนานาชนิด เครื่องบินรุ่นนี้เคยผ่านการรบมาอย่างโชกโชน ตั้งแต่สงครามในเชเชน ในจอร์เจีย ในซีเรีย และสงครามในอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจันนะครับ เครื่องบินขับไล่อีกรุ่นหนึ่งครับ คือเครื่องบินขับไล่โจมตีอเนกประสงค์ทุกการอากาศแบบ Su-34 ซึ่งถูกยิงตกด้วยจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่า เมื่อวันที่ 5 และวันที่ 6 มีนาคม เนื่องจากทำการบินสนับสนุนภาคพื้นดินในระยะต่ำ ปกติเครื่องบินรุ่นนี้จะมีเพดานบินที่สูงมากนะครับ ที่จรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่าจะไม่สามารถยิงถึง แต่เนื่องจากในครั้งนี้เครื่องบินดังกล่าวทำการบินสนับสนุนทหารรัสเซียภาคพื้นดินในระยะที่ต่ำมาก จึงตกเป็นเหยื่อของจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่า เครื่องบินแบบ Su-34 เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีทุกการอากาศที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ปี 2006 มันสามารถทำความเร็วได้ 1.8 มัค มีระยะปฏิบัติการ 1,100 กิโลเมตร มีเพดานบินสูงสุดถึง 17,000 เมตร ติดอาวุธปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก และจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น ได้หลากหลายชนิด รวมทั้งยังสามารถติดตั้งระเบิดได้อีกเป็นจำนวนมาก ในสงครามครั้งนี้เครื่องบินดังกล่าวอย่างน้อย 7 ลำ ปรากฏตัวให้เห็นอยู่เหนือน่านฟ้าเมืองคาคีฟ สำหรับรถถังของรัสเซียที่ถูกส่งเข้าไปในยูเครนนั้น จะเห็นหลักๆอยู่ 2 ชนิดนะครับ คือรถถังแบบ T-72 และ ที 80 รถถัง ที 72 นั้นติดปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ทำความเร็วได้ 60-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเกราะที่บริเวณจุดสำคัญหนาถึง 11 นิ้ว มีระยะปฏิบัติการ 430-460 กิโลเมตร มีประวัติการรบมาอย่างโชกโชนครับ ตั้งแต่สงครามอิรักอิหร่าน สงครามซีเรีย ลิเบีย อาร์เมเนีย และอาเซอร์ไบจาน ส่วนรถถังแบบ ที 80 เป็นรถถังหลักอีกแบบหนึ่งของรัสเซียที่เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1976 มันติดตั้งปืนใหญ่ประจำรถขนาด 125 มิลลิเมตร ทำความเร็วได้สูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 335-415 กิโลเมตร เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ารถถังชนิดนี้ทั้งยูเครนและรัสเซียต่างก็มีใช้ในประจำการทั้งคู่ ส่วนรถหุ้มเกราะลำเลียงพลของรัสเซียนั้นมีหลากหลายครับ ทั้งแบบสายพานคือแบบ BMP-1 และแบบล้อยางคือ BTR-3 BTR-4 และรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Tiger M ส่วนอาวุธที่กำลังมีบทบาทอย่างมากในขณะนี้ คืออาวุธปืนใหญ่และจรวดที่รัสเซียใช้ยิงถล่มเมืองต่างๆของยูเครนนะครับ ประกอบไปด้วยจรวดแบบ BM-21 Grad ซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรที่ทั้งยูเครนและรัสเซียต่างก็มีไว้ในครอบครอง จรวดชนิดนี้มีระยะยิงไกล 45 กิโลเมตร แม้จะมีความแม่นยำไม่มากนัก แต่ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ที่ถูกระดมยิงเป็นวงกว้าง จรวดต่อมาครับเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบ 9K720 Iskander หรือที่นาโตหรือเนโตเรียกว่า SS-26 ขีปนาวุธชนิดนี้เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงปี 2006 เป็นขีปนาวุธที่ติดหัวรบขนาด 480 ถึง 700 กิโลกรัม มีระยะยิงไกลตั้งแต่ 50 กิโลเมตร จนถึง 500 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุดถึง 5.9 มัค ความแม่นยำสูงในระดับที่พลาดเป้าหมายเพียง 5-7 เมตรเท่านั้น สำหรับสงครามในยูเครน ขีปนาวุธพิสัยใกล้ชนิดนี้ได้ถูกใช้ในการยิงถล่มเมืองสำคัญต่างๆ ของยูเครนมาอย่างต่อเนื่อง อาวุธปล่อยนำวิถีร่อนอีกชนิดหนึ่งครับ คืออาวุธปล่อยนำวิถีแบบ 3M14 Kalibr ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีร่อนโจมตีภาคพื้นดิน หรือ Land Attack Cruise Missile เรียกกันย่อๆว่า LACM ที่มีระยะยิงไกลตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,500 กิโลเมตร ติดหัวรบขนาด 400-500 กิโลกรัม ทำความเร็วตั้งแต่ 0.8 ถึง 2.9 มัค มีความแม่นยำอย่างชนิดที่เรียกว่าพลาดเป้าหมายไม่เกิน 5 เมตร อาวุธปล่อยนำวิถีร่อนโจมตีภาคพื้นดินชนิดนี้กำลังถูกระดมยิงเข้าโจมตีเมืองต่างๆของยูเครน เช่น มาริโอโปล เมืองซูมี ทางตะวันออกเฉียงเหนือ และเมืองโปทาวา ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของยูเครนเป็นต้นนะครับ ส่วนจรวดต่อสู้อากาศยานนั้นก็มีบทบาทอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกที่รัสเซียสามารถใช้จรวดต่อสู้อากาศยานยิงเครื่องบินของยูเครนตกเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ 9K331 TORM1 นะครับ ส่วนในปัจจุบันรัสเซียกำลังพยายามที่จะโจมตีโดรนของยูเครนด้วยจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ TOR-M2 ซึ่งในภาพนี้เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ในวันที่ 12 มีนาคมครับ เป็นภาพพลเรือนยูเครนกำลังลากรถจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ TOR ที่รัสเซียทิ้งไว้ จรวดชนิดนี้เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1986 ตัวจรวดมีน้ำหนัก 167 กิโลกรัม ติดหัวรบขนาด 15 กิโลกรัม มีระยะยิงไกลประมาณ 12 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 2.8 มัค ควบคุมการยิงด้วยระบบเรดาร์ค้นหาเป้าหมาย มีขีดความสามารถในการยิงต่อสู้อากาศยาน และยิงทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินนะครับ นอกจากนี้นะครับ รัสเซียก็ยังมีการใช้โดรนในการรบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนแบบออลาน 10 และโดรนแบบ Forpost ซึ่งมีรายงานข่าวว่าถูกยิงตก แต่ทางการรัสเซียก็ปฏิเสธ โดรนแบบออลาน 10 นั้นเป็นโดรนตรวจการที่มีเพดานบินอยู่ที่ระดับ 1-1.5 กิโลเมตร มีรายงานว่าถูกใช้ในภูมิภาคดอนบาสมาตั้งแต่ปี 2014 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนโดรนแบบ Forpost ที่กองพลน้อยที่ 115 ของยูเครนยิงตกนั้น เป็นโดรนตรวจการเพื่อใช้ในการปรับการยิงของปืนใหญ่ ซึ่งรัสเซียพัฒนามาจากโดรนของอิสราเอล ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงอาวุธบางส่วนของกองทัพรัสเซียที่ถูกส่งเข้าไปในยูเครนนะครับ อย่างไรก็ตามคาดว่าน่าจะมีอาวุธอีกส่วนหนึ่งที่กำลังถูกส่งเข้าไปเพิ่มเติมทดแทนส่วนที่สูญเสียไปจากการรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธและกำลังพลจากกองทัพภาคตะวันออกของรัสเซีย กำลังพลจากกองเรือแปซิฟิก และกำลังพลจากด้านอาร์เมเนีย แม้ว่ากำลังพลในส่วนภาคตะวันออกและกองเรือแปซิฟิกนั้น รัสเซียจำเป็นที่จะต้องคงกำลังบางส่วนไว้ เพื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางด้านตะวันออกก็ตาม ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าศักยภาพทางทหารของรัสเซียในสงครามยูเครนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ